เพราะชีวิตคือความท้าทายสายวิทย์จึงต้องมีสายมูก็ต้องมา ในนานโลกหน้าความฝันจะกลายเป็นจริง
ช่วงนี้ผมปฏิเสธคนที่ติดต่อขอดูดวงกับผมไปหลายคนนะครับ เหตุผลก็คือ ผมจะถามคำถามเขานะครับ ว่าอยากถามคำถามอะไร บางคำถามผมรู้สึกว่าวิชาที่ผมมีจะเป็นประโยชน์กับเขาน้อยกว่าที่ควรก็ ไม่อยากจะดูให้นะครับ แต่ที่น่าสนใจหลายเดือนที่ผ่านมามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็ถามเข้ามาว่าจะมีเกณฑ์เลิกลากับคู่สมรสที่แต่งงานกันมานานแล้วหรือไม่ ผมสนใจครับ ผมก็เลยว่ารับดูนะครับ ทีนี้ในวิชาฉีเหมินตุ้นเจี่ยนะในส่วนของการ พยากรณ์เนี่ยนะครับ พอ ลูกค้าถามมาปุ๊บ เราสนใจปุ๊บ เราต้องสร้างผังฉีเหมินขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ว่าผังเวลานั้นพลังงานมันเป็นยังไง และก็จะนำมาสู่การทำนายครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวละครก็จะเริ่มปรากฏตัวในผังนะครับ ถ้าจำได้ใน EP 2 ผมพูดถึงจานดินจานฟ้า จะพูดถึงว่า คนนี้คือ ฮ่องเต้ คนนี้คือแม่ทัพคนนี้คือฝ่ายจิตวิทยาอะไรก็แล้วแต่พอมาในเรื่องของการพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์ มันก็จะมีตัวละครเกิดขึ้นนะครับ ผังเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็พบว่า ตัวละครที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตัวแรกคือชายหนึ่งก็คือสามี สามีอยู่ตรงนี้ครับ ภรรยาอยู่ไหน ภรรยาอยู่ตรงนี้นะครับ หญิงหนึ่งก็คือภรรยา แล้วเราก็ดูแล้วความสัมพันธ์มันอยู่ตรงไหน ความสัมพันธ์อยู่ช่องนี้ครับ ความสัมพันธ์ อยู่ช่องนี้นะฮะ แล้วเราจะดูอะไรต่อไปนะครับ เราก็มาดูบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ วิชาฉีเหมินเขาบอกเลยนะ อันนี้คือชายหนึ่งมีชายสองชายสามชายสี่สี่คนนะฮะผู้หญิงก็มีหญิงสองสามสี่เหมือนกันเรามาดูก่อนนะเรามาหาส่วนของผู้หญิงก่อนละกันนะครับ หญิงนะฮะหนึ่งละหญิงสองอยู่ที่ไหนนะฮะปรากฏว่าหญิงสองอยู่ตรงนี้ครับ หญิงสองนะฮะหญิงสองคืออะไรนะฮะก็คือเมียน้อยนะครับ เมียน้อยนะฮะปรากฏว่าเมียน้อยมันอยู่ตรงช่องนี้แต่ดันมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับงั้นหญิงสองอยู่ตรงนี้ แสดงว่ามีคนจ้องจะเป็นเมียน้อยอยู่ใกล้ๆอยู่นะอยู่ใกล้ๆตัวอยู่แวดล้อมอยู่หรือคนที่รู้จักนะฮะตั้งใจอยากจะเลื่อนตำแหน่งมาเป็นเมียน้อยของผู้ชายคนนี้นะครับ ส่วนทางหญิงสองไปแล้วนะครับ ก็มาดูหญิงสามบ้างนะ หญิงสามก็คือเป็นนางบำเรอนะครับ นางบำเรอคือตัวนี้นางบำเรอหญิงสาม นางบำเรอ อยู่ตรงนี้นะฮะถึงจะไปอยู่เป็นจานดินก็ไม่เกี่ยวกับ3ช่องนะครับเพราะว่าเรามีช่องสามีนะฮะเรามีช่อง ภรรยา แล้วเราก็มีช่อง ความสัมพันธ์นะฮะมี3ช่อง หญิง3ละมาหญิงที่4หญิงที่4ก็คือ หญิงขายบริการฮะหญิงขายบริการอยู่ตรงไหนอ้าวอยู่ตรงนี้นะครับ หญิง4นะฮะก็คือขายบริการอยู่ตรงช่องนี้อยู่ในความสัมพันธ์พอดีเลยนะครับ โอเคหรือถ้าอีกตัวนึงในจานดินก็ไปอยู่อีกช่องหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องนะครับ เราเห็นนะครับว่าเราจะดูช่องสามีภรรยาและก็ช่องความสัมพันธ์นะ เรามาดูของฝ่ายชายบ้างนะฮะชายบอกไปแล้วนะฮะสามีอยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้ เกิงนี่คือสามีแล้วก็ คนที่จ้องจะเป็นสามีคนที่สองอยู่ตรงไหนนะครับก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวปิ่งเนี่ยคือ ว่าที่ผัวน้อยนะฮะหรือว่าผัวคนที่สองนะครับปรากฏว่า ปิ่งเนี่ยมาปรากฏตรงนี้ด้วยนะฮะชายคนที่สอง นะฮะ ชายสองนะครับมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือ จ้องจะเป็น เราไม่เรียกว่าเมียน้อยนะฮะก็จะเรียกว่าผัวสองนะฮะคนอยากจะ แต่งงานด้วยนะฮะอยากจะใช้ชีวิตด้วยนะผัวสองมีอยู่มีแอบแวดล้อมอยู่ตรงนี้อยู่คืออยู่รอบๆนะฮะ แล้วผัวคนที่สามล่ะถ้าผัวคนที่สามเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์นะฮะผู้ชายคนที่สามเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์นะครับ ก็คือ เหรินอยู่ไหนเอ่ยนะฮะเหรินอยู่ตรงนี้ฮะชายคนที่สามนะฮะก็คือ ชายบำเรอนะฮะชายบำเรอแล้วกันนะฮะ ชายคนที่สามคือบำเรอนะจะผูกพันกันด้วยเซ็กอย่างเดียวหรือมาอยู่ในจานดินก็ยังอยู่ตรงนี้นะบำเรอ ชายบำเรอซึ่งไม่อยู่ในช่องที่เรากำลังพิจารณานะครับช่องที่เราพิจารณาคือ A B นะฮะอยู่ตรงนี้แล้วก็ C เท่านั้นนะครับ C เท่านั้นที่เราจะดูนะฮะ ปรากฏว่าเห็นไหมครับ ตัวละครนะฮะ ยังไม่หมดนะฮะลืมพูดถึงชายคนที่สี่นะครับคือ ตรงนี้นะครับชายคนที่สี่จะเกี่ยวกับเงินนะครับซึ่งในตำราโบราณบอกว่าเกี่ยวกับเสี่ยเลี้ยงนะฮะเสี่ยอยากจะเลี้ยงนะเพราะอยากจะให้เงินนะฮะ โอ้โหดู มีความซับซ้อนมากเลยนะครับเรามาดูเรื่องนี้ก่อนนะฮะ แสดงว่าฝ่ายชายนะฮะมีคนที่จ้องจะเป็นเมียน้อยคอยสอดแทรกอยู่นะครับขณะที่ฝ่ายหญิงนะครับมีนะ มีเหมือนกันนะมีคนอยากจะเอาไปเป็นเมียเหมือนกันเห็นไหมมีปีกนะฮะ ช่องเหมือนกันอ้าวทีนี้มาดูความสัมพันธ์ปรากฏว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงณปัจจุบันนี้นะครับ มีเสียเรียบเรียบเคียงเคียงอยู่แน่นอนเลยที่อยากจะเอาไปเลี้ยงก็คือแบบอยากจะเป็นเบอร์2เบอร์3เบอร์อะไรของเขาก็ว่ากันไปขณะเดียวกันนะมีซินนะก็คือเป็นมีหญิงขายบริการอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะฮะดังนั้น ปัญหาก็จะออกมาชัดเจนเลยครับว่าปัญหาของครอบครัวนี้ผู้ชายนะฮะที่เป็นปัญหาความสัมพันธ์จริงๆก็คือยังไปยุ่งเกี่ยวกับหญิงบริการอยู่ นะครับ แล้วความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะฮะกับทั้งสองคนนะครับหมายถึงความสัมพันธ์นี้ที่มีอยู่นะ เราพบว่านะฮะ C นะฮะคือธาตุไฟนะฮะ ตามวัฏจักรธาตุนะส่วนผู้ชายเป็นธาตุดินอยู่ในช่องธาตุดินนะไฟถ่ายเทให้ดินแสดงว่าฝ่ายชายได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้นะฝ่ายชายจะพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ต่อเนื่องไปนะขณะที่ฝ่ายหญิงนะครับฝ่ายหญิง ความสัมพันธ์คือธาตุไฟนะฮะแต่ฝ่ายหญิงตรงที่ตะวันตกเป็นธาตุทอง ไฟพิฆาตทองแสดงว่าความสัมพันธ์นี้ควบคุม ตัวฝ่ายหญิงอยู่หรือว่าเป็นโทษกับฝ่ายหญิงนะครับก็คือพิฆาตฝ่ายหญิงเป็นโทษกับฝ่ายหญิงอยู่ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ดูไม่ค่อยถูกใจฝ่ายหญิงควบคุมอยู่กำลังถูกบังคับอยู่อาจจะอยู่เพราะมันมีความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดที่เราสามารถดูลงไปอีกถ้าเขามีการถามคำถามนะครับ มาถึงจุดสำคัญที่ผมชอบวิชาฉีเหมินมากๆคือว่าแล้วจะทำอย่างไรต่อไป เพราะฉีเหมินถือว่าถ้าเราเปลี่ยนการกระทำเราสามารถเปลี่ยนผลของมันเปลี่ยนชีวิตของเราได้ด้วยนะครับ ในเมื่อความสัมพันธ์เป็นธาตุไฟนะครับ S คือธาตุไฟแต่ฝ่ายหญิงเป็นธาตุทองมันถ่ายเทให้กันไม่ได้ใช่ไหมมันมีแต่พิฆาตดังนั้นเราต้องไปเลือกนะฮะต้องเลือกธาตุที่เป็นธาตุต่อเนื่องจากไฟ เป็นดินแล้วดินมาให้ทองนะฮะดังนั้นเราจะเลือกช่องนะคือ SW เนี่ยนะกลยุทธ์ของการ จะแก้ปัญหายกเว้นอยากจะเลิกกันนะครับแต่ถ้าอยากอยู่ด้วยกันแล้วอยากให้กลับมาคืนดีให้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเราก็จะเลือกช่อง SW หรือช่อง NE นะเป็นกลยุทธ์ตรงนี้จะลึกไปแล้วนะครับเพราะเราก็จะเอากลยุทธ์เนี่ยพูดทั้งหลายๆตัวเอามาใช้นะแนะนำเข้าไปหรือเราจะเอาตรงนี้ก็ได้นะฮะเอาตรงนี้ก็ได้เพราะว่าธาตุดินมีอยู่2ช่องฉีเหมินตุ้นเจี่ยในความเห็นของผมในเรื่องการทำนายมันมีเสน่ห์มากเลยเพราะว่า มันทายแบบเจาะจงมันทายแบบระบุและสำคัญก็คือมันให้ทางออกกับชีวิตด้วยนะมันให้กลยุทธ์ด้วยในอดีตมันอาจจะใช้กลยุทธ์ในแง่ของสงครามแต่ในชีวิตทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการเงินการงานมันก็ต้องใช้ how to นะเหมือนกันซึ่งก็คือกลยุทธ์นะครับติดตามฉีเหมินตุ้นเจี่ยวิชาสงครามแต่เอามาสู้กับ สงครามชีวิตได้ใน EP หน้าครับ